สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอคนรักรถและแฟนเพจ carvariety ทุกท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมกับรถอีกหนึ่งคันครับที่จะไปเปิดตัวในงาน Motor Expo ปลายปีนี้ครับนั่นก็คือเจ้า Honda HR-V Minor Change นะครับต้องบอกเลยว่าเขาเป็นรุ่น Minor Change นะครับหรือว่ารุ่นปรับปรุงใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับมาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งที่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่อย่างชัดเจนนะครับเราจะเห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือในส่วนของกระจังหน้าครับนี่กระจังหน้านะครับเขาจะดูหรูหราและเป็นสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับเพราะเขาใช้เป็นโครเมียมนะครับเนี่ยเป็นโครเมียมจะดูสปอร์ตและหรูหรามากขึ้นนะครับพร้อมโลโก้ RS ครับโลโก้ RS บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็สีพิเศษนะครับสี Exclusive สีแดงถ้าคุณได้เห็นสีแดงนะครับก็คือจะเป็นสีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับในส่วนของจุดอื่นๆนะครับชุดนี้เลยครับกันชนหน้าทั้งหมดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับไม่ใช่ของเดิมนะครับไม่เป็นเส้นสายตรงนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับในส่วนของด้านหน้าจะทำให้ดูลงตัวและสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็เป็นในส่วนของ Adaptive LED มาให้เรียบร้อยนะครับจะเปิดปิดไฟสูงได้แบบอัตโนมัตินะครับเช่นเดียวกับรุ่นพี่ของเขา CRV นะครับนอกจากด้านหน้าเขานะจะเป็น Adaptive แบบ LED แล้วนะครับเขาก็จะมีไฟส่องสว่างด้านข้างแบบอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ Active Cornering Light นะครับเช่นเดียวกับรุ่นพี่ของเขา Honda CRV ครับ ในส่วนด้านหน้าเมื่อกี้เราก็บอกไปแล้วนะครับถึงจุดที่เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับมาดูด้านข้างกันบ้างครับก็เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับเป็นลายเดิมนะครับขนาดเท่าเดิมแต่ว่ามีการเปลี่ยนสีใหม่ครับ Berlina Black ครับแล้วก็เป็นแบบ Diamond Cut ครับดูโทนสีก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับสีดำตัดแบบสีออกโครเมียมเงาๆนะครับ Berlina Black ครับสีใหม่ทำให้ดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับมาพร้อมกับนี่เลยครับยาง 225 50 R18 นะครับนี่ก็คือเป็นยางขนาดเดิมครับพูดง่ายๆมีแค่เปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวครับในส่วนด้านข้างนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอีกจุดหนึ่งครับนั่นก็คือสีของกระจกมองข้างครับซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็นสีดำนะครับเป็นสีเดียวกับหลังคาหรือตรงเสา A ครับทำให้ดูสปอร์ตและลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับและด้านล่างของกระจกมองข้างนะครับก็จะมี Honda Lane Watch มาให้เช่นเดิมนะครับยังไม่มี Blind Spot มานะครับมือเปิดก็เป็น keyless สีเน้นเป็น two-tone นะครับก็ดูโฉบเฉี่ยวเหมือนเดิมครับซึ่งถ้าเรามองจากด้านข้างก็จะไม่มีสิ่งที่มันดูแตกต่างมากนักนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งครับนั่นคือด้านหลังครับมีเปลี่ยนแปลงอยู่2จุดครับในส่วนของด้านท้ายของตัวรถนะครับสิ่งที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงไปนะครับนั่นก็คือในส่วนของไฟท้ายครับเป็นแบบ Full LED เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีชื่อเรียกนะครับว่า Full LED Light Strip นะครับนี่แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของกล้องนะครับมีการปรับปรุงใหม่นะครับให้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับหน้าจอแสดงผล 8 นิ้วนะครับที่ได้มีการปรับปรุงใหม่เช่นกันครับภายในกันบ้างนะครับสิ่งที่แตกต่างเลยครับนั่นก็คือการดีไซน์ภายในห้องโดยสารนะครับในส่วนของจุดเก็บสัมภาระต่างๆนะครับส่วนของตรงกลางนะครับจะมีการดีไซน์ให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะครับจะมีช่องเก็บของนะครับที่เป็นถาดมาให้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีการดีไซน์ให้เก็บของใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับและอีกสิ่งหนึ่งครับในส่วนของเบาะนะครับเบาะก็มีโลโก้ RS มานะครับแล้วก็ในส่วนของ ชุดหัวหมอนรองศีรษะนะครับก็จะมีการดีไซน์ใหม่เช่นกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ต้องบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของเขานะครับนั่นคือหน้าจอ Infotainment ครับซึ่งของเดิมเขาก็เป็นขนาด 8 นิ้วนะครับตอนนี้เขาก็เป็นขนาด 8 นิ้วเช่นเดิมนะครับแต่สิ่งที่ต่างกันนะครับเขามีการดีไซน์ใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของเฉดสีสันนะครับข้างใน interface นะครับมีการปรับปรุงให้มองชัดยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของฟอนต์ต่างๆ แล้วก็รวมถึงกล้องมองหลังด้วยครับและอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นคือในส่วนของหน้าจอ TFT นะครับขนาด 7 นิ้วที่แสดงผลในส่วนของความเร็วแล้วก็ระบบ Infotainment ต่างๆนะครับเขาก็จะมีในส่วนของจอนะครับที่แสดงไฟเบรกนะครับเมื่อเราแตะเบรกนะครับก็จะมีการแสดงผลเป็นไฟเบรกที่หน้าจอตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับเขาได้เพิ่มนะครับช่อง USB นะครับเป็น 4 จุดแล้วนะครับเป็น USB Type C 3นะครับแล้วก็ Type A 1นะครับโดยจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้เป็น Type A นะครับแล้วก็ Type C ด้านข้างอีก 1 จุด แล้วก็ด้านหลังอีก 2 จุดครับนั่นก็คือสิ่งที่เขาปรับเปลี่ยนใหม่ภายในนะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับมาที่หัวใจการขับเคลื่อนของเขากันบ้างนะครับเขาไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับยังเหมือนเดิมครับยังใช้เป็น Dual Motor นะครับทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับรีดแรงม้าอยู่ที่ 131 แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ 253 นิวตันเมตรครับให้อัตราสิ้นเปลืองที่ดีครับอยู่ที่ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับและเขาเคลมว่าเมื่อเราเติมน้ำมัน 1 ถังนะครับจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 800 โลเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าระบบ eHEV ของ Honda นะครับผมใช้คำว่าทุกรุ่นเลยนะครับเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยครับถ้ามีโอกาสอยากให้ลองครับนี่ก็เป็นภายนอกภายในคร่าวๆนะครับของเจ้า Honda HR-V รุ่น Minor Change ในรุ่น RS นะครับรุ่นท็อปสุดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกรุ่นหนึ่งครับนั่นคือรุ่น EL ครับเพราะต้องบอกเลยว่ารุ่น EL ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมมาใหม่เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ มาต่ออีกหนึ่งรุ่นครับเมื่อกี้ที่เราได้บอกไว้นะครับคือรุ่น EL นะครับต้องบอกเลยรุ่น EL ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายจุดเช่นกันนะครับเริ่มจากนี่เลยครับด้านหน้าครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันชนหน้านะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับรวมถึงกระจังหน้านะครับต้องบอกเลยว่าต่างจากรุ่น RS ชัดเจนนะครับรุ่น RS จะเป็นโครเมียมนะครับดูสปอร์ตในรุ่น EL ก็จะดูแบบทึมๆธรรมดาหน่อยนะครับดูสุขุมนะครับโลโก้ RS หายไปครับในส่วนของไฟหน้านะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ LED นะแต่ไม่ได้เป็น Adaptive LED แล้วก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่างด้านข้างขณะเลี้ยวมาให้นะครับเขาจะมีเฉพาะในส่วนของตัวท็อปนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับก็เป็นแบบเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงใหม่เหมือนรุ่นพี่ของเขาเนี่ยคือรุ่น RS นะครับก็เป็นแบบเช่นเดิมครับแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาครับในส่วนของภายในมีเพิ่มเติมอยู่หลายจุดเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็น Wireless Charger นะครับเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ 8 ทิศทางครับ USB ก็มีมาให้นะครับ4 จุดเหมือนรุ่นพี่เลยครับ Type C 3 USB A 1นะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งครับช่องแอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะครับในส่วนของรุ่น E นะมีช่องแอร์เพิ่มมาให้ด้วย แล้วก็อีกจุดหนึ่งครับในส่วนของม่านบังแดดนะครับก็จะมีไฟส่องสว่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็มีการแบ่งช่องให้ชัดเจนเหมือนรุ่นพี่ RS เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับขนาด 8 นิ้วครับหน้าจอมัลติมีเดียก็มีการเพิ่ม interface นะครับทำให้ดูสีสันดูสดใส แล้วก็กล้องมองหลังก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยครับและอีกสิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนั่นก็คือนี่สีใหม่ครับกากีแซนมุกครับต้องบอกเลยว่าสีนี้นะครับเขาจะอยู่ในรุ่น EL แล้วก็รุ่น RS เท่านั้นนะครับสำหรับกากีแซนมุกนะแล้วก็ที่สำคัญครับสำหรับใครนะครับที่จองรถนะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะครับจะได้สิทธิพิเศษก็คือเราจะได้รถในราคาพิเศษในรุ่น E นะรุ่น E คือรุ่นเริ่มต้นนะครับจะได้ราคาพิเศษ 890,000 XXX นี่ราคาเขายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการนะครับต้องรอใน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับและที่สำคัญนะครับถ้าหากคุณจองภายในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับจะได้สิทธิพิเศษคือบัตรน้ำมันไปอีก 5,000 บาท ต้องบอกเลยว่าสิทธิพิเศษนี้มีถึงแค่สิ้นปีเท่านั้นนะครับถ้าหมดสิ้นปีไปราคารถนะครับไม่ใช่ 890,000 แล้วนะเขาจะปรับกลับไปแต่กลับไปเท่าไหร่อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าคุณได้จองวันนี้ถึงสิ้นปีคุณจะได้ลดราคาพิเศษเลย 890,000 XXX ครับผม พิเศษสุดครับสำหรับแฟนๆ Honda นะครับคุณสามารถนำรถเข้าไป trade in ได้นะครับเพื่อออกรถใหม่นะครับในราคาพิเศษนะครับนอกจากนี้คุณจะได้รับบัตรน้ำมันสูงสุดถึง 30,000 บาทด้วยนะครับต้องบอกเลยสำหรับแฟนๆ Honda นะครับไม่ควรพลาดนะสิทธิพิเศษราคานี้ผมบอกเลยว่าหาได้ยากนะ 890,000 XXX ส่วนใครนะครับที่อยากจะรู้ราคาเต็มๆของทั้ง 3 รุ่นนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันในงาน Motor Expo ปลายปีนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับจุดเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับของเจ้า Honda HR-V Minorchange นะครับถ้ามีโอกาสนะครับได้โอกาสไปทดลองขับกันหรือว่ารีวิวกันเต็มๆกันเดี๋ยวเราค่อยจัดกันให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้ว